ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อดังตีข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าครองพื้นที่สื่อสุดๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่าสุดนะครับสื่อดังอย่างคนลุกทุ่งเนี่ยก็ได้มีการเขียนข่าวเอาไว้นะครับบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครองใจผู้ชมแน่นทุกพื้นที่เมื่อคืนนี้ใครได้ไปชมแบบสดๆบ้างคอมเมนต์มาหน่อยแน่นจริงไหมเออนะครับเป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญกับการทำโชว์เวทีใหม่และเริ่มออกเดินสายในฤดูกาลนี้เป็นวงต้นๆและสร้างผลงานหน้าเวทีได้สุดประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ลงทุนอย่างมหาศาลในเรื่องของ production เสื้อผ้าทีมงานเบื้องหลังต่างๆครับทุกคนรวมทั้งการสร้าง generation ใหม่ๆที่ติวเข้มในเรื่องของโชว์ครบทุกมิตินะครับด้วยความอลังการของเวทีเน้นความเท่ทันสมัยจึงเข้าถึงทุกรุ่นใหม่เนี่ยได้ไม่ยากนั่นเองนะครับคาดว่าการเดินสายปีนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะสร้างปรากฏการณ์วิกแตกในทุกๆคืนนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคนลูกทุ่งเนี่ยก็ได้มีการพาดหัวข้อเอาไว้นะบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครองใจผู้ชมแน่นทุกพื้นที่นั่นเองครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เห็นแล้วบรรยากาศโอ้โห คนเนี่ยแน่นจริงๆครับบอสโจยมนินทร์ก็ได้มีการโพสต์นะครับว่าได้ขยายสังกะสีกันเลยทีเดียวครับทุกคนอย่างที่บอกว่าปีนี้ฉากแสงสีเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเข้าถึงทุกรุ่นทุกวัยจริงๆนะครับมันรู้สึกล้ำแล้วก็มันรู้สึกเข้าถึงและอย่างที่บอกครับทุกคนเวทีแสงสีเสียงปีนี้นะครับอุ้มอิ่มเนี่ยต้องบอกว่าสาวน้อยต้องให้เลยที่หนึ่งเพราะว่าโอ้โห เคยเข้าไปในวันเปิดฤดูกาลแบบ ไม่เมาก็เต้นได้เอางี้ดีกว่านะครับไม่เมาก็เต้นได้เครื่องเสียงคือแบบดังสนั่นแบบสุดๆนะครับ ปังมากเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นข่าวทุกวันจริงๆนะครับสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่บนแพลตฟอร์มไหนเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่กดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวและเมื่อคืนนี้เนี่ยโอ้โหแน่นจริงสุดจริงนะครับ เอฟ ซี ไม่ยอมกลับครับทุกคนในขณะที่เต้ยลานะครับอ่าคือฝนเนี่ยจะตกแล้วแต่ เอฟ ซี ไม่ยอมกลับนะครับ เอฟ ซี ก็ยังแน่นหน้าเวทีเช่นเคยนะครับทุกคนนะ อย่างที่บอกว่าคิวงานของสาวน้อยเนี่ยคือแน่นจริงอะไรจริงนะครับทุกคนนะเพราะว่าในเดือนนี้คือแทบจะไม่มีวันว่างกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนและตอนนี้เห็นลงคิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้อิมจะมาอ่านคิวงานล่าสุดครับทุกคนปังแค่ไหนนะที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการอัปเดตล่าสุดเลยนะครับวันนี้ใช่ไหมครับทุกคนวันที่สามเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ที่ปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับใครอยู่ใกล้บ้างนะครับทุกคนแล้วก็วันที่สี่อยู่ตรงข้ามโรงกลิ่นนะครับ เอส พี อาร์ ซี นะครับบางมาพุทธอำเภอเมืองจังหวัดระยองชลบุรีระยองเลยนะครับนะแล้วก็วันที่ห้าเนี่ยอยู่ที่ตลาดนวมิตรนวนครคลองหลวงประทุมธานีนะครับ วันที่หกครับทุกคนโค้งคาวาซากิตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับวันที่เจ็ดครับทุกคนอยู่ที่ลานป่าเกื้อนะครับพัทยาสายสามอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับวันที่แปดเนี่ยอยู่ที่ตลาดเสรีนะครับพุทธมณฑลสายห้าอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม วันที่เก้าตุลานะครับรอสถานที่จากกำนันแกะนะครับทุกคน แล้วก็วันที่สิบนะครับตุลาคมนะครับอยู่ที่ข้างวัดหนองพะวา ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วันที่สิบเอ็ดนะครับงานประเพณีวิ่งควายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับแล้วก็วันที่สิบสอง ห้างนะครับบางพลีห้างเยสบางพลีนะครับอำเภอ บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันที่สิบสามนะครับอยู่ที่พระประแดงอาเขต อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับทุกคนใครที่อยู่ใกล้วันที่สิบสี่รอสถานที่ จากป่าช่วยพาม่วนนะครับวันที่สิบห้า อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันที่สิบหกบ้านหนองพระองค์นะครับตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์สิบเจ็ดนะครับ วัด ออยู่ที่นะครับตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่สิบแปดอยู่ที่วัดร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่สิบเก้านะครับเป็นบ้านกฐินตำบลเทพารัยนะครับอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาวันที่ยี่สิบนะครับบ้านห้วยแคนตำบลหนองกุงนะครับนะอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด บ้านโนนสังตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันที่ยี่สิบสองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับวันที่ยี่สิบสามอยู่ที่ขอนแก่นครับยี่สิบสี่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับยี่สิบห้าบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบหก วัดสว่างวนารามนะครับทุกคนแล้วก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวัดชนประทานอำเภอบ้านโป่ง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นโอ้อยู่บ้านพ่ออาชิตะเลยนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับบ้านเพชรละครตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันที่ยี่สิบเก้าโอ้โหเนี่ยทุกคนได้เดินทางแค่วันเดียวเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่สามสิบนะครับอบต.ตรวจอำเภอนะครับศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะครับวันที่สามสิบเอ็ดบ้านโนนสอ อ่านะใช่ไหมทุกคนบ้านโนนสอตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบนะครับจังหวัดสุรินทร์นั่นเองโอ้โหทุกคนดูสิ คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะแน่นสุดๆเลยนะครับอย่างที่บอกว่าเขามีงานทุกวันจริงๆทุกคนเห็นไหมได้เดินทางหนึ่งวันนะครับจริงนะครับทุกคน เห็นไหมหน้าแบ๊ๆนี่แหละเนาะจะพาพ่อโจรวยหน้าแบ๊ๆนี่แหละจะพาพ่อโจจับเงินพันล้านเออนะครับทุกคนเห็นไหมที่ไหนก็แตกที่นั่นเลยเมื่อแล้วเมื่อวานนี้ที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอไปนะครับก็ อ่า มีงานมหากรุงเทพมหานครด้วยเนาะทุกคนในเดือนธันวาคมนะครับ งานน้องคือแน่นจริงอะไรจริงนะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้โอ้โหสื่อดังสื่อใหญ่นะครับตีข่าวลูกสาวอุ๋งอิ๋งอีกแล้วนะครับทุกคนนะ ปังมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ใครจะไปชลบุรีบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋ง fever สุดๆนะครับทุกคนนะไปที่ไหนก็คือที่นั่นแตกหมดแล้วก็เมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่าพ่อฮักแม่ฮักไม่ยอมกลับบ้านนะครับพ่อฮักแม่ฮักคือแบบโอ้โห เฝ้ารอจนแบบนะ จนวินาทีสุดท้ายจริงๆแล้วฝนก็ตกลงมาเนาะเมื่อคืน นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ ให้กับอุ้มอิมด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ